สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
เก้าสิบสาม News วันนี้ศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรียกว่าเริ่มต้นเดือนใหม่สำหรับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
แป๊บเดียวสิงหาคมแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็แน่นอนคุณนอมพูดถึงเรื่องของอาหารการกินผลไม้ภาคใต้ของเรา โอ้โหขึ้นชื่อเยอะมาก
ครับตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดสงขลาเอง
ค่ะ
สตูล ปัตตานี รวมไปถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับไม่ว่าจะเป็นมังคุดเงาะทุเรียนนะครับ
ค่ะ อืม
จะเรียกว่าล้นตลาดเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้
ค่ะก็เรียกว่าใครที่ชอบทานผลไม้ตามฤดูกาลนี่ปีนี้ไม่ผิดหวังจริงๆ
ครับ
เพราะว่าออกกันมาเยอะแล้วก็อร่อยรสชาติก็หลากหลายทางคุณภาพดีด้วยค่ะทำให้ล่าสุดเองทางด้านเกษตรภาคใต้ของ
อืม ครับ
ห้า จังหวัดเขาร่วมมือกันนะคะ ในการที่จะจัดงานร่วมรณรงค์บริโภคผลไม้คุณภาพดีของภาคใต้ของเรา เพื่อให้ผู้บริโภคอย่างเราได้ชิมพร้อมกับเลือกซื้อผลไม้คุณภาพปีละหนึ่งครั้งค่ะ
ครับ
สำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ ห้า จังหวัดสงขลาค่ะ ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดในภาคใต้ ร่วมกันรณรงค์การบริโภคผลไม้คุณภาพชายแดนใต้นะคะ ณ โรงแรม บี พี Grand Tower จังหวัดสงขลา โดยมีนายไพศาลโรจน์สรานรม ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ ห้า จังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนางสาวสิริกุลศรีแสงจันทร์ รักษาการกลุ่มผู้อำนวยการกลุ่มวิชาการส่งเสริมการเกษตร นายมานะบุญระมีเกษตรจังหวัดปัตตานี นายเสรีแป้นคงเกษตรจังหวัดนราธิวาส และว่าที่ร้อยโทวรวุฒิขอจันทึกเกษตรจังหวัดสตูล รวมถึงร่วมกันแถลงข่าวรณรงค์การบริโภคผลไม้คุณภาพชายแดนใต้ค่ะ
ครับนายไพโรจน์ โรจน์สรานรมนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ ห้า จังหวัดสงขลาเปิดเผยว่า สำหรับการจัดการแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภคให้เกิดความสนใจ และช่วยบริโภคผลไม้ที่มีคุณภาพของจังหวัดภาคใต้ และเป็นการเพิ่มช่องทางในการกระจายผลผลิตผลไม้นะครับที่มีคุณภาพไปสู่ภูมิภาคต่างๆของประเทศอีกด้วยโดยใช้ศูนย์คัดแยกผลไม้ชุมชน ห้าสิบเก้า ศูนย์ เป็นกลไกในการบริหารจัดการผลผลิต จากข้อมูลการเก็บเกี่ยวผลผลิตจนถึงวันที่ สามสิบ กรกฎาคมของปีนี้นะครับ พบว่ามีการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบสาม ตัน ซึ่งก็จะเหลืออีก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด ตัน โดยผลผลิตส่วนใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบ นะครับก็จะออกในช่วงของ อ่า สิง- สิงหาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ
ถ้าพูดถึงภาคใต้ของเราค่ะสำหรับภาคใต้นี่มีผลไม้ที่สำคัญสำคัญเลยสี่ชนิดแน่นอนค่ะมาแล้วราชินีก็คือผลไม้อย่างทุเรียนก็มามังคุดเงาะเอยลองกองมีพื้นที่ปลูกถึง
ครับอืม ครับ
เก้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่ทีเดียวค่ะสำหรับพื้นที่ให้ผลผลิตมีถึง แปดแสนเก้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ไร่สำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะคาดว่าจะมีผลผลิตรวมกันถึง ห้าแสน แปดหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบเก้า ตัน สำหรับ สี่ จังหวัดชายแดนใต้ประกอบด้วยจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และก็จังหวัดนราธิวาสนะคะ มีพื้นที่ปลูกถึง สามแสนหนึ่งหมื่น สามแสนหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ไร่ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คาดว่าจะมีผลผลิตรวมทั้งหมดถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสองร้อย ตัน แยกเป็นทุเรียน สี่หมื่นเจ็ดพัน ตันค่ะ มังคุด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตัน เงาะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตัน แล้วก็ลองกอง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย ตันนะคะ ซึ่งผลไม้ของภาคใต้มีความเป็นเอกลักษณ์ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัย และก็มีคุณภาพ เพราะว่าส่งเสริมให้เกษตรกร ผลิตผลมีงานที่เรียกว่าเป็นผลไม้มาตรฐานเกษตรที่ดีเหมาะสม ทำให้ผลไม้ที่ออกมามีคุณภาพ และก็รสชาติอร่อย โดยเฉพาะลองกองของตันหยงมัดจากจังหวัดนราธิวาสนะคะ มีรสชาติหอมหวาน สำหรับจุดเด่นของโรงเรียนบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มีรสชาติหวานกรอบ มังคุดรสเลิศของจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็ทุเรียนส่งออกจังหวัดชุมพรด้วยค่ะ
ครับสำหรับภาคใต้นะครับที่บอกไปแล้วว่ามีผลไม้ที่สำคัญ สี่ ชนิด ไม่ว่าจะเป็นราชาและราชินีผลไม้เลยนะครับทุเรียนมังคุดเงาะและลองกองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดงาน The Land of Tasty Fruit and Best Product ผลไม้อร่อยของดีเอกลักษณ์ชายแดนใต้ ภายใต้งานคืนความสุขให้กับประชาชน ในงานส่งเสริมการเกษตรเฟสติวัล ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรเขตที่ ห้า จังหวัดสงขลานะครับ ก็เพื่อให้ผู้บริโภคได้ชิมและซื้อผลไม้คุณภาพในช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากครับ ครับ
อ่ะใครที่ได้ลองกองมาท่านก็ยืนยันแล้วว่าตอนนี้นราธิวาสเองยังไม่ได้ออกในส่วนของที่ตันหยงมัดที่ถือว่ามีชื่อเสียงโด่งดังรสชาติหอมหวานอร่อย
ครับ
ต้องยืนยันว่าไม่มีนะ ต้องรอก่อนค่ะ
ก็ ในเรื่องของการแปรรูปนะครับ ผลผลิตที่มีมากอาจจะเรียกได้ว่าล้นตลาดในช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ก็จะเป็นทุเรียนเป็นแท่งหรือว่าเอามา
เดี๋ยวมีเดี๋ยวนี้มีทุเรียนเชื่อมนะอ๋อเขาบอกว่าราคาแพงแล้วอร่อยมากๆยังไม่เคยลองชิมก็ตั้งใจว่าจะหาซื้อมาชิมด้วย
กวนนะ ครับ อืม แล้วก็เอาแบบแก่ๆงอมๆนะครับมา
ใช่ ทอด
ฝานมาทอดนะ
โอ้อร่อยทำได้หลากหลายจริงๆนะ
ครับ